จ้าจ้าวันนี้จะพาทำ เขาเรียกอะไรนะจะพาทำซอสสปาเกตตี้จ้าอาหารที่บ้านนี้ชอบรับประทานมากคือซอสสปาเกตตี้ที่ทำจากหมูค่ะหมูสับนั่นเองขั้นตอนนี้ก็ตั้งทะ ให้ น้ำตั้งกระทะให้เดือดแล้วก็เราก็เอา butter oil ลงไปใส่หลายนัวหลาย butter oil นี่แซ่บหลายบ้านนี้ ใส่ butter oil ลงไป ค่ะ แล้วก็ใส่ไม่มีอะไรมากก็จะมีหัวหอมซอย เครื่องก็มีหัวหอมซอยแล้วก็จะมี หมูสับนั่นเองหนึ่งแพ็คแบบนี้จ้ะหมูสับซื้อมาเป็นแพ็คแล้วก็จะมีเห็ด <coughs> เห็ด จะมีเห็ดอ่า ทรัดคันตาเรนที่ ต้มสุกไว้แล้วจ้ะแล้วก็มีซอสมะเขือเทศแบบนี้จ้าแล้วก็อันนี้ก็ butter oil กับน้ำ ผัดกระเทียมจ้ะสำหรับจะผัดใส่กันเลย นี่จ้ะ butter กับ หอม นี่เอาแบบหอมหวนช่วยกันละห้อนแบบควันขวดเดี๋ยว เปิดนี่ก่อนแป๊บนึง แล้วก็ใส่หอม ใส่หอมสับลงไปค่ะโอ้คือหอมใช่แล้ว หอมหวนเลยเปิดไฟนิดหน่อยเปิดไฟโทรศัพท์ก่อนก่อนเมื่อกี้นี่มันมืดนี่จ้าหอมบ่บัดนี้ก็ผัดหอมจ้าจังสี่ล่ะ ถ้าทำซอสสปาเกตตี้หรือว่าซอสมักกะโรนีแบบนี้บ้านนี้สาวผู้ไทยจะชอบทำเอาไม่ใส่กระเทียมนะคะ <laughs> เพราะคุณชายเขาไม่ทานกระเทียมแบบนี้จะใส่แต่หอม นี่อันนี้ก็ทำให้คุณชายอย่างเดียวจ้ะ สาวผู้ไทยก็กินส้มตำไปนี่จ้ะใส่หอมจ้ะเจียวหอมไม่หอม หอมเนี่ยใส่น้อยใส่เยอะใส่หลายยิ่งดีจ้าหอมมากแบบนี้ นี่จ้ะ เราทำแบบนี้เจียวหอมให้หอมก่อนนะคะขั้นตอนนี้ หอมมาก หอมจริงๆ ให้เขาหอมจ้ะเจียวไปเรื่อยๆกระเทียมเขาหอม หอมจริงๆหอมจังๆจ้า อ่ะ เข้าไป ประมาณนี้ค่ะ ให้เขาหอมเปิดไฟสุดๆเปิดไฟเบอร์สามเลยจ้ะ ให้เขาหอมนิดหน่อยอ่ะวางไว้นี่ก่อน <coughs> ให้เขาหอมนิดนึง แล้วเราค่อยใส่หมูลงไปขั้นตอนต่อไปขั้นตอนนี้ยังไม่ปรุงนะคะ จะยังไม่ปรุง รสชาติอะไรทุกอย่างจะผัด ให้เขาสุกก่อนให้หอมเขาหอมแล้วก็เอาหมูสับลงไปผัด นี่ ประมาณนี้จ้ะหอมแล้วนี่ก็ จะไม่เอาหอมมากมายค่ะแล้วก็เราก็ใส่ หมูสับลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปหมูสับ ใส่ลงไป เยอะมาก เราจะทำเอาไว้ครึ่งหนึ่ง ทำครึ่งหนึ่งเอาไว้ครึ่งหนึ่ง จะไม่ทำหมดค่ะจะทำครึ่งหนึ่ง เพราะว่าได้เยอะนะคะนี่ก็ ถือว่าเยอะมาก นี่จ้ะแล้วก็ผัดหมู ผัดหมูให้สุกค่ะเดี๋ยวมาดูหมูสุกแล้วเราจะปรุงรสต่อไปมาถึงขั้นตอนนี้จ้ะพอหมูสุกเราก็ใส่ซอสมะเขือเทศนี่จ้ะ ซอสมะเขือเทศเป็นกระปุกอย่างนี้เป็นกล่องค่ะ แล้วก็ ล้าง ให้เขา นี่ซอสมะเขือเทศลงไปแบบนี้จ้า รู้สึกว่าซอสมะเขือเทศมันน้อย สาวผู้ไทยจะใส่ลงไปอีกเพราะว่ามันเหลืออยู่ มันเหลืออยู่ขวดนึงใส่ซอสมะเขือเทศลงไปค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ทำซอสไม่ยุ่งยากจ้ะ ซอสสปาเกตตี้แบบนี้ นี่จ้ะใส่ลงไป ทุกอย่าง ก็ใส่ซอสพริกลงไปนิดหน่อยประมาณใส่ช้อนพริกลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะผสมให้เข้ากันนิดนึงอะไรประมาณนี้ โอเคคราวนี้ก็ปรุงเลยจ้ะ ซีอิ๊วขาว เอ่อซีอิ๊วเห็ดหอมอ่าซีอิ๊วเห็ดหอมใส่หลายเข้มหลาย <laughs> ซีอิ๊วเห็ดหอมใส่ลงไปนิดนึงก่อนนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ ใส่น้ำตาลค่ะ กะเอาจากน้ำตาล ใส่น้ำตาลอุ้งมือหนึ่ง ให้ออกรสหวานนิดนึง ประมาณใส่น้ำตาลประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะเลยจ้ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วสาวไพรจะใส่คุณนัว หนึ่งช้อนชา <laughs> อาหารนี้ก็ใส่คุณนัวได้จ้ะ <laughs> สาวผู้ไทยแอบใส่เป็นงั้นแหละจ้ะ อร่อย <laughs> ใส่คุณนัวลงไปหอมเชียวค่ะทีเนี้ย หอมมากนี่จ้ะซอสสปาเกตตี้ไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ แล้วก็ จ้ะ แป๊บหนึ่งนะคะใส่อะไร ขั้นตอนนี้เราก็เทนมสดลงไป จ้ะเทนมสดลงไปเลย อันนี้คือนมสดค่ะ เทนมสดลงไป แล้วเราก็จะเคี่ยว นมสดกับเครื่องปรุงทั้งหลายให้เขาเข้ากัน แล้วก็มาชิมอีกทีนึง ว่ารสชาติเขาเป็นยังไงแค่นี้ค่ะซอสสปาเกตตี้ไม่ได้ยุ่งยากแล้วเราก็ไปต้มเส้น รับประทานได้เลยจ้าเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวเคี่ยวเส้นก่อนเดี๋ยวเคี่ยวน้ำซอสก่อนค่ะพูดผิดขออภัย เสร็จแล้วค่ะถ้าเราอยากให้ได้สีสันนะคะ <coughs> น้ำซอสเราก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไป เพิ่มสีสันนั่นเองแล้วก็ต้มน้ำ ให้เดือดแล้วก็ต้มเส้นสปาเกตตี้พร้อมรับประทานจ้ะง่ายไหมสุกแล้วจ้ะเนี่ย เสร็จแล้วค่ะน้ำซอสสปาเกตตี้แล้วก็เคี่ยวให้น้ำเขา เนี่ยเราใส่ซีอิ๊วดำลงไปน้ำเขาก็จะมีสีสันที่น่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ